สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงนะครับล่าสุดก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับนักฟุตซอลหญิงทีมชาติไทยนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับแต่ที่น่าตกใจคืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไอเหม็นพอทราบข่าวนี้เคลมเร็วยิ่งกว่าจรวดอีกครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้หนักเลยกูข่าวนี้อะเช่นเคยครับเพื่อนๆฟังผู้ความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนะครับลบทุกคอมเมนต์สำหรับสายจิกกัดแอดมึนก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ
โอ้น้ำตากูจะไหล
ความคิดเห็นที่ 1ไทยเคยถูกเขมรปกครองหลายพันปีแสดงว่าพวกเขาคือลูกหลานเขมร โอ้โหไอ้ปัญญาอ่อน ไม่มีนะครับไอ้นี่มโนมนึกประวัติศาสตร์ปลอมสร้างขึ้นมาหลอกกันเองนะครับความเป็นจริงก็คือไทยเนี่ยแหละครับเป็นผู้อยู่ในดินแดนนี้แล้วก็ปกครองไอ้ชาวกาวในอดีตมันเป็นทาสเก่าของเรานะครับเราเป็นนายมันมาก่อนและแม้แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นนายพวกมันอยู่นะครับเพราะอะไรล่ะครับเอาเนี่ยมันมาแบกปูนผูกลวดให้เราเนี่ย ไอ้งามไส้ลักลอบเข้ามาอยู่ไทยสนานะครับกินของไทยใช้ของไทยเสพภาพยนตร์ไทยจนคิดว่าเป็นของตัวเองนะครับ หนักเลยกูคราวนี้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรดความคิดเห็นที่ 2แรงงานเขมรคลอดลูกในไทยเป็นล้านเป็นไปได้ที่พวกเขาคือลูกหลานชาวเขมร
ตาโปน
โอ้ยใจเย็นๆไอ้เหม็นลูกหลานเขมรที่มาคลอดในไทยเป็นล้านเนี่ยนะครับ ไม่นิยมเล่นกีฬานะครับส่วนใหญ่นิยมแบกปูนร้อยลวดเข็นผักครับเพื่อนๆ เพราะอะไรนะครับเอาจริตมันไม่ถูกกัน DNA คนละเรื่องกันนะครับหน้าตาผิวพรรณก็คนละเรื่องครับเพื่อนๆและสาเหตุหลักที่ไอ้ต่างด้าวเข้ามาคลอดลูกในเมืองไทยได้ก็ก่อนหน้านี้ทั้งพ่อทั้งอานะครับมันเป็นร่างข้อบทกฎหมายลูกน้องมันนะครับเอาไว้นะครับสุดท้ายพอลูกมาเป็นผู้นำเป็นไงแจกจ่ายสัญชาตินะครับโดยอ้างว่าเป็นกลุ่มชนชาติพันธุ์เขาอยู่มานานเคลื่อนย้ายเป็นแรงงานแต่หารู้ไหมครับการแจกบัตรประชาชนคนไทยไปโดยไม่ใช่ว่ามันถือสองสัญชาติหรือเปล่าตายเลยนะครับมันก็เกิดการคอร์รัปชันไปทั่วทุกหย่อมย่านสุดท้ายนะครับลูกหลานต่างด้าวใช้ภาษาไทยคอมเมนต์บูลลี่ด่าทอคนไทยยังไม่พอนะครับแถมยังเคลมวัฒนธรรมของเราล้างผ่านงบประมาณภาษีของเรานะครับลักลอบอยู่กันจนล้นบ้านล้นเมืองแล้วก็อพยพมาอยู่เรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่เราจะปราบปรามต่างด้าวหมดประเทศได้ครับไม่มีทางหรอกนะครับและประเทศก็เจริญยากครับเพราะอะไรเพราะประชาชนนะครับไปหลงเชื่อสื่อที่มันล้างสมองนะครับ กับวาทกรรมของไอ้กลุ่มนายทุนที่ลงเล่นการเมืองอ้างเรื่องประชาธิปไตยสุดท้ายความชิบหายตกอยู่กับคนไทยครับเพราะลำพังนักการเมืองก็มีเชื้อสายต่างด้าวพอไปออกข้อบทกฎหมายกำกับนโยบายอนุญาตให้ต่างด้าวเข้ามาอยู่จนล้นประเทศจนได้สัญชาติสุดท้ายอีกไม่นานนะครับคงไม่มีแค่นักการเมืองลูกเจ๊กลูกจีนเท่านั้นก็คงจะมีทั้งพม่าลาวเขมรเต็มสภาคุณลองคิดดูสิครับว่านักการเมืองมันโง่หรือไม่ครับอยู่ดีไม่ว่าดีนะครับปล่อยให้ต่างด้าวได้สัญชาติสุดท้ายคู่แข่งทางการเมืองของพวกมันก็คงหนีไม่พ้นกลุ่มชนชาติพันธุ์แล้วก็พวกลูกหลานต่างด้าวที่ถือบัตรประชาชนคนไทยนะครับทั้งลาวเขมรพม่าเวียดนามนะครับ <laughs> โอ้ประสาทกูจะเสีย 3ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นชาวเขมร
ความคิดเห็นที่ 3
<laughs> แหมก็แง่ละแหม แมงวันตอมขี้มันก็ว่าหอมนะครับลูกหลานทาสก็ต้องภูมิใจในรสชาติทาสนั่นแหละครับเพื่อนๆแม้ว่าทุกวันนี้จะพัฒนามาเป็นกรรมกรนะครับ <laughs> โอ้แต่ก็ยังดีหน่อยเพราะกรรมกรมีเงินเดือนกินนะครับส่วนนักกีฬาไทยเนี่ยเขาก็คือคนไทยนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพวกมึงนะไอ้ชาวก้าวนะครับดังนั้นก็ช่วยอย่ามานึกมโนไปเองนะครับ <laughs> โอ้หนักเลยกูข่าวนี้หุ่นมนวยหัวแขกคิดเห็นที่4อยากให้ทุกคนกลับมารับใช้ทีมชาติเขมร
ความ
โอ้ตายแล้วไอ้งามไส้ วางถุงกาวลงก่อนไอ้เหม็น <laughs> เหม็นจะใช้ข้ออ้างอย่างกาวบูดแป้งเปียกเน่าเนี่ยแล้วมาเคลมทุกอย่างในประเทศไทยไม่ได้นะไอ้เหม็น <laughs> เนี่ย มึงเชื่อกูมึงเลิกดมกาวเนี่ยมึงอาจจะสามารถพัฒนานะครับนักกีฬาของตัวเองได้บ้างนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ไปไกลนะครับแต่ก็น่าภูมิใจกว่านะครับที่จะมานั่งดมแป้งเปียกเน่ากาวบูดทานเองบ้าแล้วก็มาหาเรื่องเคลมเขาไปเรื่อยเปื่อยนะครับ <laughs> คนหนักเลยกูคราวนี้น้ำตากูจะโรดนะครับไอ้โรดตาปอนที่5ถ้าพวกเขาได้แชมป์รัฐบาลควรจัดงานฉลองให้สมเกียรติ
ความคิดเห็น
<laughs> มึงมายุ่งอะไรกับพวกกูมึงเอางบประมาณแล้วก็เอาเวลาเนี่ยไปสอนนะครับเยาวชนของพวกมึงให้มันเรียนให้มันมีการศึกษาจะดีกว่าไม่ใช่ปล่อยให้เรียนวันละชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วกลับบ้านไปหาเองบ้าเสร็จปุ๊บก็ไปดมกาวนะครับ <laughs> แหมสุดท้ายไม่มีความรู้ครับเพื่อนๆสุดท้ายก็มาเป็นกรรมกรแบกหามเนี่ยมาร้อยลวดแบกปูนนะครับแล้วก็มาหาเรื่องเคมนักกีฬาบ้านอื่นเมืองอื่นเขานะครับไม่ใช่แต่เคมนักกีฬานะครับมันเคมทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเคมแม้กระทั่งปราสาทหินนะครับเพื่อน <laughs> โอ้ยงามไส้ตายเลยบันเทิงกันละมึงข้าวนี้นี่ส่วนตัวคิดว่าถ้ามันเพิ่มชั่วโมงการเรียนอีกสัก2ชั่วโมงเนี่ยอาจจะทำให้มันเนี่ยมีอาการคลั่งนะครับน้อยลงก็ได้นะครับ <laughs> โอ้ประสาทกูจะเสีย
ความคิดเห็นที่ 7
ลูกหลานเขมรมีแต่คนเก่ง โอ้มึง ละเมอกาวมึงเชื่อกูไอเหม็นอาการแบบนี้ดูไม่ยากครับติดเชื้อเอ่งบ้านหน้าร้อนค่อนข้างรุนแรงนะครับเขาเรียกเข้าไปในกระแสเลือดนั่นแหละครับ <laughs> อาการมันก็จะหนักกว่าคนที่บ้านะครับปกติทั่วไปครับเพื่อนมันก็จะเป็นอาการหลงตัวเองนะครับลุ่นรั่วหลุดหลุดแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับสูตรจริงก็เพื่อนแมนความคิดเห็นที่8ขอบคุณที่สร้างชื่อเสียงให้เขมร โอ้ตายแล้ว เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนมันมีตรงไหนล่ะครับที่บอกว่าสร้างชื่อเสียงให้ไอ้ชาวกาวนะครับนี่เขาเป็นตัวแทนจากประเทศไทยทีมชาติไทยนะครับบอกตรงๆมึงนั่งดมกาวบูดเปียกเน่าทานเอ่งบ้าของมึงไปเถอะนะครับ <laughs> คนหนักเลยกูไอ้งามไส้น้ำตากูจะไหลสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากคนไทยทุกท่านนะครับร่วมกับส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับทัพนักกีฬาฟุตซอลหญิงไทยนะครับให้สามารถคว้าแชมป์นะครับให้ไอ้เหม็นแล้วก็เพื่อนเหงียนเนี่ยนะครับตาอุ่นๆให้มันเครียดกันไปเลยครับเพื่อน <laughs> คนหนักเลยกูข่าวนี้ไอ้โรดตาโปนก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ EP นี้แอดมึงกราบขอบพระคุณกวนมึงตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังและขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง
น้ำตากูจะไหล